เอาเลยวันนี้ โอ้ยวันนี้มีสาวๆมาเยี่ยมหาเนาะ วันนี้มีน้องๆมา เยี่ยมหาครับใครบ้าง น้องไอซ์ น้องไอซ์สวัสดีค่ะ FC ถามหาไว้มีบางคนบอกน้องไอซ์น่ารักว่ะวันนั้น ไอซ์ วันนั้นน้องไอซ์น่ารักเหมือนกัน ไปไหนแล้วน้องเมย์อ่ะน้องเมย์มา
อยู่โน่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเมย์ มาวันนี้มาเที่ยว มาเยี่ยมรีสอร์ทเนาะ
ใช่ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนพวกพี่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเอาวันนี้เดี๋ยวพี่ๆจะ พอดีเลยจะมาก็ดีแล้วเดี๋ยวซื้ออะไรมากินกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวซื้อปลาหมึกมา ย่างกินกัน จะกินอะไรกินหอยหรือปลาหมึก
กินกิน กินไอ้นั่นนะนะ
หอย
กินไอ้นั่นนะนะ
กินอะไร
กิน กินอะไรก็ได้ค่ะ
ปลาหมึกเนี่ยเนาะ
ค่ะ
หมึกย่างเมื่อวานหมูเพราะเมื่อวานพี่เพิ่งย่างหมูกันไปไง
ค่ะ
เพิ่งย่างหมูกันไปเมื่อวานเองไม่มา เดี๋ยวไปตลาดกันเนาะเดี๋ยวไปซื้อ มี โอเค ไปนั่งคุยกับไอ้หน่อยปะ โห เพื่อนกัน น้องไอ้
คะ
เป็นยังไงบ้าง วันนั้นมี FC ถามอ่ะว่าน้องไอ้น่ารักว่างั้น <laughs> โอเค โอเคป่ะเดี๋ยวจะไปกันแป๊บนึงเนาะโอเคครับ เหมือนว่า
เหมือนไหมคะ
เหมือน เหมือน
เหมือนไหม
เหมือนเด็ก
วัยรุ่นพันลำครับ
เหมือนเด็กแว้น
หายใจไม่ออกอ่ะ
ลองเข้ามอเตอร์ไซค์ดิ
อืม
ผู้ชายเลยเหรอ
ของใครของพี่เอฟเหรอ
ของพี่เอฟ
เหมือนผู้ชายเลย
หนูโดนดุแน่ๆเลย
ทำไม
แต่พี่เขาดุไง
อ่า
แต่ว่ารถพี่เขาสวยมากหนูชอบแบบนี้อ่ะ
อ่า
เอาแบบทรงเซ็งนะคะ
แบบนี้เลยเหรอ
ทรงเซ็งนะคะ
ใช่ค่ะแบบนี้เลย
เช่ซื้อเลยแบบนี้หนึ่งคันเวฟ
มุ้ย
แต่งแบบนี้ด้วย แต่งแบบนี้เลย
ทรงเซ็ง
อุ้ย หมวกกันน็อกเข้ากับหนูเลยถ่ายรูปดู
ใช่ไหม
แบบอย่างเงี้ย
โอ้โห เท่เลยถ้ามีผู้ชายซื้อรถแบบนี้จะชอบไหม
ไม่ชอบค่ะหนูไม่ชอบ
ชอบ
ชอบไหม
ไม่
ชอบ
ชอบอยู่ใช่ไหม
หนูชอบขี่กระบะมากกว่า
ใช่
ชอบแบบไหนชอบผู้ชายมีมอไซค์หรือว่าชอบผู้ชายมีมอไซค์แต่ง
ชอบผู้ชายรักเดียวค่ะ
กับผู้ชายมีรถกระบะชอบแบบไหน
หนูชอบผู้ชายแบบ มีใจแบบรักเดียวอย่างเงี้ย
รักเดียว
กระบะ
ไม่ขออะไรเยอะ
หนูชอบกระบะค่ะแต่ว่าสำหรับหมายถึงว่าผู้ชายนะ
นี่
หนูชอบผู้ชายที่มีรถกระบะแต่งนะ
แล้วกระบะรถเก๋งชอบแบบไหน
อุ้ยรถเก๋ง
หนูชอบรถเก๋ง
รถเก๋งอะ
จริงดิ
สบายกว่า
เพราะว่าเวลาไป
แต่ว่ารถเก๋งมันแต่งไม่ได้ไงมันแต่งได้บาง
อ่า รถเก๋งก็แต่งได้อยู่
ใช่แต่ว่าใส่ลำโพงหนูโคตรชอบเลย
ใช่ไหม
ใช่
เอออันนี้คือเป็นวัยรุ่นเนาะสาวๆชอบแบบไหนอ่ะ
แต่ว่า ใช่ค่ะ
ชอบรถแบบไหน
ชอบรถเหรอคะ
อ่า
แบบนี้เลย
ถ้ามอไซค์เป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่งแบบนี้เลย
ของหนูชอบ
วับ
เวฟ 125 ไอ
อ่ะ เวฟ125
ใช่
แล้วนั่นน่ะพวก PCX ล่ะชอบไหมอะไรนะ
ไม่ชอบค่ะ
ไม่ชอบค่ะ
PCX แต่ง
มันหรูหรามากเกินไป
คือแบบ
เอ้า
พวกหนูตัวเตี้ยเนาะแล้ว รถมันสูงอะค่ะ
อ่า อันนี้ก็เด็กรุ่นใหม่เนาะเด็กเด็กสมัยใหม่ก็ชอบแบบนี้กันเนาะ
ใช่
แล้วให้เป็นรถกระบะแต่งใช่ไหมเครื่องเสียง
ค่ะ เครื่องเสียงไม่ต้องเอาออกด้านนอกอะเอาแบบอยู่ด้านใน
<laughs> เครื่องเสียงในไม่ต้องเปิดดังๆเหมือนเปิดให้ชาวบ้านได้ยินใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะหนูชอบแบบนั้น
นี่หรอ อ่า
ถ้าจะฟังดังๆก็คือต้องอัดอยู่ในรถอย่างเดียว
รถเก๋งก็ดีนะ เวลา ไปอะไรแบบว่า
อืม อืม
เวลาไปตอนฝนตกอะ
อืม
ไม่เปียกไปกี่คนก็ได้
อ่า
บรรยากาศมันได้ไง
อ่า
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
จริงบรรยากาศได้จริงๆนะพี่
<laughs> อ่าใช่ เจ๋วครับ
โอ้ยร้อนมากเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปตลาดดีกว่านะ ไปตลาด
บ๊ายบายเจอกันที่ตลาดค่ะ
เจอกัน let's go
ใช่
เอาว่ะ
เอาก็ประมาณไหน
เอา ได้เหรอ เอาได้แล้วน้องหมึกครับปลาหมึก อันนี้ ปลา น้องๆครับน้องๆมาซื้อปลาหมึก2 กิโล กินกันรีสอร์ทวันนี้ รีสอร์ทกับหนุ่มๆอีกเนาะ
รีวิวร้านด้วย
อ่า
รีวิวร้านหันมาหาแม่ค้ากันเลยนะ
ร้านโอ้โห
แม่ค้ากันยังโตกันค่ะกับของ
เอาแม่ค้าก็ เอาแม่ค้านี่ก็
โฆษณากันเลย
ครับผม ร้านไหนเนี่ย
ร้านอะไร
อาหารทะเล
อาหารทะเล
โอ้ของร้านนี้ร้านหนึ่ง
เห็นหน้าแม่ค้าเขาจึงจำได้
อ่า โอเค อ่ะ
ร้านพี่เขาอยู่ตลาดนิคมหนึ่งนะคะ
ครบหนึ่งเหรอ
ใช่
อ่า โอเค ป่ะได้เนาะ
ได้
อ่ะจ่ายเงินยังไม่จ่ายเงินเลย
ยังเลย
โอเคจ่ายเงินก่อน ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
ได้เครื่อง ครบ
ปลาหมึกค่ะ
หมึก2 โล หมดปะเนี่ยกินกันสี่ห้าคน
อิ่มไหม
ใช่ไหม
อิ่ม
อ่าโอเค
อิ่มแน่นอนค่ะ
กินเคฟไหม เดี๋ยวไปกินซื้อเคฟกันไหม
ค่ะ ได้หมดค่ะ
ร้านเคฟดีกว่าป่ะ ไปเลยโก้
บ๊ายบาย
บาย
เคฟดีกว่า
เอาไว้ไหน
เอาแค่แยมอย่างเดียวเหรอคะ ใส่ออริโอใส่อะไรอย่างนี้ไหม เอาแค่แยมอย่างเดียว
เอาตอนนี้ก็ มาซื้อเคฟต่อนะ โอ้ เคฟ ไม่เคยกินเหรอน้องเมย์เคฟเนี่ย
ไม่ค่ะ
น้องพิมพ์คือมาซื้อบ่อย
กินอยู่แหละ กินอยู่แหละแต่นานแล้วอะค่ะไม่
พี่พิมพ์คือมาซื้อบ่อยร้านนี้ เออ ตอนแรกบอกซื้อเคฟใช่ไหมนึกว่าซื้อเค้กใช่ไหม
ไม่ค่ะหนูคิดว่าเป็นเคปเย็น
เคฟเย็นเป็นยังไงเคฟเย็น
หนูบอกไม่ถูกอะ
<laughs> เนี่ยเก็บเย็นแล้วเนี่ย
เออเย็นแล้วตอนเนี้ยใช่ตอนนี้เย็นแล้วเนี่ย
ตอนเย็นเดี๋ยว
เออเย็นแล้ว <laughs> ใช่อ่ะครบเลยนะก่อน ที่เราจะไปกินปลาหมึกกันเดี๋ยวก็ซื้อเคฟไปก่อนเนาะ อืม โอเค
ตอนนั้นหนู
อืม
อ๋อจำได้อีก ใช่
พ่อใจดีอ่ะ
อืมแซ่บบ่
อร่อยค่ะ
ฮะ
เนี่ย
อร่อยหรือแซ่บ
อร่อยมาก
แซ่บเวอร์
แซ่บมากค่ะ
อืม โอ้ ร้านนี้ไม่เคยไปกินเหรอเนี่ยพี่มาซื้อบ่อยร้านนี้เลย
หนูเคยกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ค่ะ ทีแรกมันไม่มีร้านนี้มันมี
ได้เยอะมากนะ
อ่ะ
แค่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวกลางวันขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ใช่
ที่อยู่ไหนเนี่ยร้าน หน้าตลาดสิรินธร
หน้าตลาดนิคมหนึ่ง
อำเภอ
หน้าตลาดนิคมหนึ่ง
โอเค
อะไรเบอร์โทรอะไรหนูไม่เห็น
<laughs>
ให้บอกเบอร์โทรด้วยใช่ไหม
โปรโมทร้านค่ะ
เออ
ร้านอะไร
ถ่ายแล้วเมื่อกี้
เบอร์โทร
เบอร์โทร
088
เราดูไปมา
1166597ครับ
โอเคครับครับ
โทรมาสั่งไว้ได้ครับ
ส่งได้ใช่ไหมส่งไหม
ส่งได้ถ้า
ส่งบ้านห้วยไฮส่งไหม
ต้องต่อรองราคากันก่อน
ต้องต่อรองราคา
<laughs> สั่ง100 อันส่งเนาะ
<laughs> ครับผม
โอเคโอเค
เหมาร้านให้เลย
โอเคครับอ่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไป โอเคเราก็ได้แล้วเนาะได้ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไหนแล้วปลาหมึกเราน้องเมย์
อยู่นู่น
น้องไอซ์ ฮะ
นู่นค่ะ
ไหนใครทำ
นู่น
วันนี้เราได้หนุ่มๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนุ่มๆใครทำให้กินเราวันนี้ หรือ
หนู
จุ้ยครับผม
รู้จักแต่พี่จุยค่ะ
สวัสดีครับผม
จุ้ยสวัสดีครับโอ้จุ้ย
ครับผมเมนูต้มยำปลาหมึกกับย่างครับ
ผู้สาวมากินข้าวกับเรานี่
ผู้สาวกินข้าวแรงด้วยแบบนี้
เป็นไง
ครับผม
บาทนี้ ต้มอย่างดีเลย
ก็แซ่บกับเชี่ยมมาบาด
<laughs> เอาดีนะวันนี้ผู้
แต่ว่าใส่น้ำตาลเยอะอยู่อ่า
เอาดีนะผู้สาวมากินด้วยกับเรานะวันนี้
อ่า
อุบลหวานเจี๊ยบ
ผู้สาว
อันนี้ไอเม
ว้า
นูไอ้น้ำพริกเนี่ย อันนี้
เจล
เจียว ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
นะครับผมมีรสเปรี้ยวและรสหวานด้วยอะพี่
ซีฟู้ดกับซีอา
แล้วก็ผักสลัด ครับผม
อ่า
แล้วนี่ก็ต้มยำแบบพื้นบ้าน
ไหน
แบบครับผม ไม่ใส่มะเขือเทศนะ
โอ้โหเป็นแซ่บว่ะ
ครับ ต้มยำแบบลวกกินใจสุดกับแก้มกับแก้ม
ทำกับข้าวอร่อยนะหวะนะ
ครับ
อ่า เป็นไงเอา
ครับกินข้าวแรง
โอเคนี่เราก็หมึกเนาะ
ครับ ปลาหมึก
หมึก2 โลเมื่อกี้
ไม่
กับน้องๆสาวๆกัน
ครับผม วันนี้มีน้องๆมากินข้าวแรงด้วย
บาส มันจะแซ่บเนาะวันนี้เนาะ
ครับผม
คือจะแซ่บเนาะวันนี้เนาะน้องๆมากินข้าวแรงด้วย
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
นานๆคือ
แซ่บไว้ก่อนแซ่บไว้ก่อน
แต่น้ำพริกก็มีสองรสเนาะ
เออ
มีเปรี้ยวมีเปรี้ยวกับหวาน
เนาะ
<laughs> แล้วใจ
ตำน้ำพริกสองรสไงเปรี้ยวหวาน
เอาโอเค วันนี้เราก็ไปยังไงวันน้องเมย์เราไปเดินตลาดครับซื้อปลาหมึกมา2 โล กับน้องเมย์น้องไอซ์นะครับ เพื่อมาทำงานทำอาหารกินกับทีมงานเรากัน วันนี้เราก็จะย่างหมึกครับ กินข้าวกับน้องๆสาวๆและทีมงาน ME ทีมงานรีสอร์ท คู่หน่อยน้องเมย์เป็นไง
พูดอะไร
พูดอะไร
ก็พูดจริง
กับข้าววันนี้เป็นไง
น่าอร่อยมากเลย
ยังไม่เลยค่ะ
ใช่ไหมแซ่บไหม
แซ่บ
แซ่บสู้เมย์กับไอซ์ได้ไหมไม่รู้วันนี้ครับ
น้ำจิ้มสองถ้วย
น้ำจิ้ม2 ถ้วยนะครับ อันไหนหวานอันไหนเปรี้ยว โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะปิดคลิปเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวยาวละเราถ่ายตั้งแต่เราไปตลาดกันมาแล้วก็ซื้อปลาหมึกมาแล้วก็มาทำกินกัน ตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนครับ ก็ขอบคุณน้องเมย์น้องไอซ์นะครับ ที่มาร่วมสนุกกันวันนี้
ค่ะ
ก็มาร่วมไปตลาดด้วยกันแล้วก็มานั่งกินข้าวด้วยกันเนาะ เป็นสีสันอีกหนึ่งคลิป นะครับ
ค่ะ
ฝากอะไรหน่อยไหม น้องเมย์มีเฟซไหมเฟซบุ๊กเขาถามเยอะเลยนะ
เฟซบุ๊ก
ชื่ออะไรนะ
มีค่ะภาษาอังกฤษ มันเป็นภาษาอังกฤษ
ปนัดดาบอก
นี่เปล่า
นิพาพร
ภาษาอังกฤษครับนิพาพร แสงดี
พี่โอเล่ก็มีไม่ใช่
อุ้ย
มี
หรอทำไมพี่โอเล่ไม่โปรโมทมั่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แสงดี
เหรอ พี่โอเล่ก็สถาปกรณ์ผาทองเขา
ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ภาษาอังกฤษใช่ อันนั้นนะ
อ่ะหนูไม่มี
ของไอแอดเลยเหรอ
ไม่
โอเคไม่มีอะไรมากคลิปนี้
บ๊ายบาย
ค่ะ
ให้น้องเมย์ปิดคลิปนะปิดคลิป
ยังไง
ลาก่อนดีกว่าคลิปนี้โอเคขอบคุณครับคลิปนี้ติดตามคลิปต่อไปนะครับ
อ่า